สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาให้คำแนะนำในการเลือกภาษา programming หรือว่าภาษาการเขียนโปรแกรมให้กับทุกคนนะครับพอดีว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้กันเยอะมากนะครับก็เลยอยากจะมาปรับความเข้าใจปรับความคิดในเรื่องการเลือกภาษาให้ทุกคนนิดหนึ่งนะครับผม โอเคครับทุกคนจริงๆเนี่ยผมเคยไลฟ์นะครับพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับก็คืออ่าคำแนะนำในการเลือกภาษาการเขียนโปรแกรมนะครับแต่ว่าไลฟ์เนี่ยมันจะยาวมากเลยประมาณสองชั่วโมงก็เลยจะทำเป็นวิดีโอนะครับสั้นๆสรุปให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายๆกันนะครับโอเคนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือผมเนี่ยมักจะเห็นหลายๆคนนะครับถามผมเยอะว่าพี่โอมครับภาษานั้นภาษานี้นะครับอันไหนดีกว่าเอามา versus กันอะไรเงี้ยนะครับคือตรงเนี้ยผมจะต้องบอกทุกคนนะครับว่าในโลกเนี้ยมันไม่มีภาษา programming ภาษาไหนดีที่สุดนะครับคือไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันนะครับว่าตัวนั้นตัวนี้เออตัวไหนดีกว่าตัวนั้นตัวนี้อันไหนแย่กว่าอะไรเงี้ยนะครับจำไว้เลยว่ามันไม่มีภาษาไหนที่ดีที่สุด There's no best programming language in the world นะครับก็คือไม่มีภาษาไหนที่ดีที่สุดในโลกนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีเฉพาะภาษาที่เหมาะสมกับงานที่เราจะทำหรือว่าภาษาที่มันเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้เราได้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับการที่เราเนี่ยจะเขียนโปรแกรมได้นะครับมันจะต้องเริ่มมาจากความเข้าใจก่อนนะครับเริ่มมาจาก understanding ก่อนนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจำเป็นนะเป็นเรื่องจำเป็นเลยที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าใจปัญหานะครับปัญหาที่เราต้องการที่จะแก้ไขโดยการที่จะใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับในการแก้ไขปัญหานั้นซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยก็หมายถึงว่าเราจะต้องใช้ programming language ก็คือภาษา programming เนี่ยในการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อมาแก้ปัญหาของเรานั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราเข้าใจมันแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะตัดสินใจได้แล้วว่าเราเนี่ยจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นน่ะด้วยซอฟต์แวร์หรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินมาอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็คือการ solving a problem หรือว่าแก้ไขปัญหานั่นเองนะครับเราจะต้องมีปัญหาก่อนแล้วก็หาวิธีการแก้หรือว่าหา solution ของปัญหานั้นใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าปัญหานั้นเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขด้วยซอฟต์แวร์ได้นะครับเราก็จะต้องหาวิธีการแก้ไขใช่ไหมฮะทีเนี้ยเราก็จะทำการทำให้ปัญหานั้นน่ะมันเป็นส่วนย่อยๆนะครับก็คือแยกออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นว่าเออมันมีอะไรบ้างจุดที่เราจะต้องแก้ไขนะครับแล้วตรงนั้นแหละเราถึงจะเริ่มต้นการแก้ไขปัญหาได้นะครับจริงๆมันก็เหมือนในชีวิตเราเลยนะครับก็คือถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกงงแล้วก็สับสนมากว่าเราจะแก้ไขปัญหาอะไรก่อนดีใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องแยกมันออกมาเป็น ส่วนๆย่อยๆนะว่ามีปัญหาอะไรที่มันสำคัญก่อนนะครับก็ไปแก้ตรงนั้นก่อนไล่มาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกทุกคนอย่างนี้เลยว่าไอ้ภาษา programming เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเครื่องมือครับหรือว่าเป็น tool นะครับผมคือมันเป็นแค่เครื่องมือเหมือนกับว่าเราเนี่ยอ่ะสมมุติว่าชีวิตเรามีปัญหาเรื่องของอ่าการซักผ้าอย่างเงี้ยเออเราแบบรู้สึกว่าการซักผ้าด้วยมือเนี่ยมันโอ้โหใช้เวลาเยอะมากอะไรเงี้ยเราอยากจะแก้ปัญหาโดยการซื้อเครื่องซักผ้ามาเพื่อแก้ปัญหาตรงนั้นอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้ผ้าของเราเนี่ยมันซักได้เร็วขึ้นประหยัดเวลาขึ้นนะครับจะได้แบบใส่เสื้อผ้าได้ไวๆอะไรเงี้ยเออนะครับตรงนั้นแหละคือเครื่องซักผ้าเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับเป็นเครื่องมือใช่ไหมที่เราสามารถอ่าใช้มันเพื่อช่วยแก้ปัญหาหรือว่าช่วยให้เราเนี่ยบรรลุผลลัพธ์ได้เร็วขึ้นนะครับเหมือนกันนะครับการที่เราเลือกภาษา programming เนี่ยนะครับภาษาเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาของเราได้ด้วยซอฟต์แวร์เพราะว่าเราจะต้องใช้ภาษา programming นะครับในการที่เราจะเขียนโปรแกรมใช่ไหมนะครับพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับไม่ว่าทุกคนจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะอย่างเช่นทุกคนอาจจะอยากได้เออเว็บไซต์นะครับระบบเว็บไซต์เอาไว้จัดการอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเออนะครับมันก็ต้องไปดูว่าทุกคนมีปัญหาอะไรนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะแค่มีปัญหาอย่างเช่นอ่ะอยากจะมีเว็บไซต์เอาไว้ใช้งานนะครับเอาไว้ให้ user เนี่ยเข้าไปจัดการอะไรได้อะไรเงี้ยเอออาจจะเป็นอะไรก็ได้อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับแล้วเราไปดูว่าเออถ้าเกิดว่าปัญหานั้นเนี่ยมันตรงกับอ่าสิ่งที่เราต้องการแก้ด้วยซอฟต์แวร์เราก็สามารถที่จะเลือกภาษา programming ได้อ่ะทีนี้เนี่ยนะครับพูดมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเลือกภาษาเลยว่าเราจะเลือกภาษายังไงดีแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเออเราจะใช้ภาษานั้นนะครับก็ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีอ่าในส่วนของเป็น mind map นะครับให้ทุกคนได้ดูนะอ่าตามนี้เลยนะครับ which programming language should I learn first นะครับก็คือภาษา programming ภาษาไหนที่ผมควรเรียนรู้เป็นภาษาแรกนะครับอ่าตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเขาเขียนไว้ว่ายังไงนะครับ What is programming นะครับ programming หรือว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยคืออะไรนะครับ พูดง่ายๆว่าก็คือเป็นการเขียนคำสั่งนะครับแบบเฉพาะนะฮะให้กับ machine ก็คือให้กับแบบคอมพิวเตอร์ที่มันโง่โง่อะเพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ค่อยฉลาดหรือพูดง่ายๆว่ามันโง่นะครับ เราก็จะต้องเขียนโปรแกรมเพื่อสั่งให้มันทำงานตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนะฮะโอเคนะครับทุกคนทีนี้มาดูนะครับว่าเราจะเริ่มต้นจากภาษาไหนนะครับอ่ะตามนี้เนี่ยเขาก็จะมีอ่าภาษาต่างๆนะครับที่เขาจะแนะนำก็คือมี Python Java C พี เอช พี C plus plus JavaScript C Sharp Ruby Objective C นะครับผมตามนี้เลยนะฮะอ่ะทีนี้มาดูครับเริ่มจาก start ตรงนี้นะครับอ่า why do you want to learn programming ก็คือทำไมคุณอยากจะเรียนรู้การเขียนโปรแกรมอ่ะอันนี้คือจะต้องเป็นคำถามที่เราเนี่ยถามตัวเองก่อนนะครับว่าทำไม เราถึงอยากจะเรียนการเขียนโปรแกรมนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมีแตกหัวข้อไปอีกเยอะมากเลยอ่ะ อันแรกก็คือ for my kids นะครับ ก็คือเพื่อลูกอะไรเงี้ย เออ เพื่อลูกๆนะครับ ต้องการ make money อ่ะ ต้องการหาเงินนะครับ ต่อไป I don't know, just pick one for me อ่ะ อันนี้คือไม่รู้เลยว่าจะเลือกอะไรนะครับ ต่อไป just for fun ก็คือแบบเออ เรียนรู้เพื่อความสนุกเล่นๆอะไรเงี้ย อ่ะ ต่อไปรู้สึกสนใจนะครับ I'm interested นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ improve myself นะครับ ก็คืออ่าอยากจะพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองอะไรเงี้ย อ่ะ มาเริ่มจากอันแรกก่อนนะครับ ก็คือให้ลูกๆได้ฝึกเรียนอะไรเงี้ยนะครับ เออ นะครับ จะเลือกภาษา programming ให้ลูกได้ฝึกเรียนนะครับ ตรงนี้เขาก็แนะนำเลยว่าเลือก Python นั่นเอง อ่า นะครับ Python อันนี้ผมเห็นด้วยนะว่าเลือก Python เลย เพราะว่ามันเริ่มต้นได้ง่ายมาก syntax ของ Python เนี่ยผมชอบนะ มัน clean แล้วมันดูง่ายมากๆนะครับ โอเค ทีนี้อ่ามาดูส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ผมขอเลือกไอตัวสั้นๆก่อนนะ อันนี้ก็คือ for my kids ก็คือเลือกให้แบบเด็กๆ เออ ได้ลองฝึกเขียนโปรแกรมอะไรแบบนี้นะฮะ ต่อไปนะครับนี่เลย I don't know, just pick one for me นะครับ ตรงนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็แค่อยากจะให้แนะนำภาษาที่เริ่มต้นให้ผมหน่อย เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลือกภาษาไหนดี อันนี้เขาก็แนะนำ Python เลยสำหรับคนที่ไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นจากอะไร อ่ะ ก็ตรงนี้ครับ ถ้า you don't know what programming language you wanna learn ใช่ไหม ก็ just pick Python เลยนะครับ เป็น your first programming language จำไว้เลยนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ จากนั้นมาดูส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือ เดี๋ยวผมขอเอารู้สึกฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีอะไรไม่เยอะนะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งขวาแล้วค่อยไปฝั่งซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น just for fun นะครับ ก็จะหมายถึงว่าเรียนรู้เพื่อความสนุกอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูพอเนี่ย เรารู้สึกว่า just for fun รู้สึกสนใจแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเอง มันจะตกมาที่ตัวนี้ครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามี brilliant idea แล้วก็มีแพลตฟอร์มนะครับในความคิดเราเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีไอเดียดีๆ ที่อยากจะแบบเออเรียนรู้นะครับ สนใจอะไรเงี้ยมาดูต่อนะครับ ต่อไปก็คือหลังจากทุกคนมีไอเดียอะไรเงี้ยแล้วนะครับ ต่อไปมาดู มันอาจจะมาตรงนี้ก็ได้ก็คือทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่หรอก ก็แค่อยากจะเริ่มต้นอะไรอย่างงี้อ่ะนะครับ just want to get started นะครับอ่าถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากจะอะไรมาก ก็แค่อยากจะเริ่มต้นเรียนรู้นะครับ ก็มาดู I prefer to learn things นะครับ ตรงนี้เขาแนะนำ Python เหมือนกันเลย the easy way นะครับ Python นะครับ the best way ก็ Python เหมือนกันนะครับอ่าต่อไปมาดูต่อนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการแบบยากๆหน่อยนะครับ the slightly harder way นะครับ คือยากขึ้นมานิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ auto or manual car นะครับ ตรงนี้เขาถามว่าชอบรถออโต้หรือว่ารถแบบเกียร์กระปุกเออ manual ล่ะนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบรถออโต้ขับง่ายๆนะครับ ก็เลือก Java ซะ อ่า ภาษา Java นี่นะนะครับ เป็นถ้วยกาแฟนะครับ โอเค โลโก้มันนะครับ แต่ถ้าเกิดชอบเกียร์กระปุก อ่า ชอบเข้าเกียร์อะไรเงี้ยนะครับ ก็เลือกเป็น manual ก็คือภาษา C นั่นเองนะครับผม อ่า นี่นะฮะ แต่ทีนี้มันจะมีอีกข้อสุดท้ายก็คือ The really hard way นะครับ but easier to pick up other languages in the future นะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดต้องการทางที่มันยากมากๆเลยทางขรุขระอะไรแบบเนี้ยนะครับ ยากมากๆ แต่ว่ามันจะง่ายนะ ถ้าเกิดว่าเรามีพื้นฐานภาษา C plus plus นะครับ นี่เห็นไหม เขาก็แนะนำเลยว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยต้องการที่จะเรียนรู้อะไรที่มันยากก่อนเลย เหมือนอย่างเช่นเราหัดรถแบบว่าที่มันมีคลัตช์อะนะครับอ่าเราสามารถที่จะขี่รถอันอื่นได้หมดเลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นออโต้เป็นอะไรเงี้ยเออเป็นเกียร์ธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับเออนะครับภาษา C เออใช่ภาษา C มันก็อาจจะเปรียบเสมือนกับรถที่แบบมีคลัตช์อะไรเงี้ยเอออันอื่นก็เป็นรถออโต้นะครับเป็นรถแบบเกียร์ธรรมดาอะไรเงี้ยนี่นะฮะเขาก็เปรียบเทียบได้ดีมากๆนะตรงนี้นะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อ่ารู้สึกอยากจะเรียนรู้เพื่อความสนุก หรือว่าเพื่อความสนใจหรือว่าเพื่อปรับปรุงตัวเองอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำภาษา Python นะครับแต่เนี่ยสำหรับคนที่แบบว่าต้องการที่แค่จะเริ่มต้นนะไม่ได้แบบว่ามีเอ่อไอเดียอะไรมากมายนะครับแค่แบบอยากจะเริ่มต้นอะไรเงี้ยแต่ทีนี้มาดูครับถ้าเกิดว่าตอบ yes นะครับอ่า yes นะเมื่อกี้ nope นะครับตอบ yes มาปุ๊บอ่ามาดูว่าในส่วนของแพลตฟอร์มแล้วก็ field เนี่ยเราต้องการที่จะเลือกอะไรนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะมีแตกไปอีกเนี่ยเห็นปะมันจะมี สี่ เส้นเลยเห็นไหมสี่เส้นเลยมาดูเส้นแรกนะครับ เส้นตรงนี้นะ ก็คือเว็บอ่าซึ่งตรงนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมถ้าเกิดทุกคนติดตามผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมจะทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มในส่วนของเว็บนะ ก็คือการเขียนโปรแกรมบนเว็บนั่นเองนะครับผมอ่าก็มาดูนะครับ Does your web app provide info in real time like Twitter นะครับ ตรงนี้เขาก็ถามว่าเออแล้วไอ้เว็บแอปของทุกคนเนี่ยมันมีการแบบว่าใช้แบบข้อมูลแบบ real time อย่างเช่นเหมือน Twitter หรือเปล่านะครับอ่าถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียแบบนี้นะนะครับอยากจะทำเว็บแบบ real time เหมือน Twitter อะไรเงี้ยเออเราก็มาดูว่าถ้าใช่ก็คือเลือก JavaScript เลยอ่าตรงเนี้ยผมจะแนะนำทุกคนเสมอ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เขียนอ่าโปรแกรมบนเว็บอะไรเงี้ยนะครับ ก็ผมจะมักจะพูดเสมอว่า JavaScript เลยนะครับ เพราะ JavaScript เนี่ยเราสามารถทำได้ทั้ง front end ทั้ง back end นะครับผม อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าทุกคนตอบ yes ก็คือเลือก JavaScript นะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีคำถามตรงนี้ครับ อ่าเขาถามว่าอะไร Do you want to try something new with huge potential but less mature นะครับ ตรงนี้ประมาณว่าเขาถามว่าเราต้องการที่จะเออลองสิ่งใหม่ๆไหมนะครับ ที่มันมีศักยภาพมากๆเลยนะครับ แต่ตรงนี้จะมี but less mature ด้วยนะครับ ก็ประมาณว่าอาจจะแบบยังไงอะตรงนี้ผมแปลประมาณว่าอาจจะไม่ได้มีความเป็นผู้ใหญ่มากก็ประมาณว่าเออไม่ได้เติบโตอะไรมากมายหรืออะไรประมาณนี้มั้งนะครับเออนะครับ ก็มาดูว่าถ้าเกิดว่าเราตอบ no นะฮะก็จะมาเข้าล็อกนี้เลยนะครับอ่าเขาก็จะแนะนำตามนี้นะ which one is your favorite toy นะครับ ก็คือถ้า Lego เนี่ยก็เลือกเลยเป็น Python ถ้า Play-Doh ก็เลือกเป็น Ruby นะครับ หรือว่า <laughs> I have an old and ugly toy but I love it so much คือตรงเนี้ย ตรงนี้เขาเปรียบเทียบประมาณนี้ครับ ถ้าชอบเล่น Lego เลือก Python ชอบเล่น Play-Doh นะครับ เลือกอ่า Ruby นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราชอบแบบของเล่นที่แบบมันเก่าๆ เออ ของเล่นที่แบบดูน่าเกลียดอะไรเงี้ย แต่ว่าชอบมันมากเลย เออ เขาก็แนะนำว่าให้เลือก พี เอช พี <laughs> เออ นะครับ เออ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ แต่จริงๆอ่ะ มันแล้วแต่ทุกคนเลยจริงๆ ทุกคนอยากจะเริ่มจากตัวไหนอ่ะ มันก็ได้ทั้งนั้นนะครับ เนี่ย เออ นะครับ แต่เนี่ยเขาบอกว่า Python ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เนี่ย แต่ไม่ต้องไปคิดมากอะไรกับไอ้ที่เขาเขียนอะไรอย่างงี้นะ เออ บางทีเขาเขาอาจจะแบบเป็นโจ๊กอะไรเงี้ย นั่นแหละ หลายคนน่าจะรู้อยู่นะครับ อ่ะ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าต้องการที่จะเลือกภาษาไหนนะครับ โอเค อันนี้คือถ้าตอบ no นะ แล้วก็ถ้าตอบ not sure นะครับ ก็คือไม่แล้วก็ไม่มั่นใจอะไรเงี้ย เออ มันก็จะมี สาม ภาษาให้เราเลือกตามนี้นะครับ โอเค แต่ถ้าเราตอบ yes นะครับ แล้วเราต้องการที่จะแบบเออเนี่ย ลองภาษาที่มันมี huge potential ก็คือมีศักยภาพมากๆ แล้วก็มีการเติบโตในอนาคตเออประมาณนี้นะครับ ก็ถ้า yes ก็ JavaScript เลยเห็นไหมนะครับ ผมมักจะแนะนำทุกคนเสมอนะครับว่า JavaScript เป็นภาษาตัวหนึ่งที่ดีมากเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันทำได้แทบทุกอย่างเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็ฝั่งขวาน่าจะหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ตอนนี้จะพาไปด้านซ้ายแล้วนะครับ ตัดมาตรงนี้เลยแล้วกัน make money อ่ะ ถ้าทุกคนต้องการที่จะ make money นะครับ แล้วทุกคนอ่ะมี startup idea อะไรเงี้ย ต้องการทำงาน get a job อะไรเงี้ย ก็มาดูนะครับ มันก็จะแตกออกไปได้เยอะมากเนี่ย ตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนมาดูนะครับ อย่างเช่นอ่ะถ้าเกิดทุกคนเนี่ยต้องการทำเว็บเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะนะครับ จากนั้นมาดูถ้าเกิดต้องการทำอ่า ทรี ดี แล้วก็เรื่องของเกมนะครับ ก็เลือกเป็น C plus plus นะนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ which platform field นะครับ จริงๆมันก็เหมือนกับตรงนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำเว็บอ่ะเนี่ยฮะ ถ้าเกิดทำ front end ก็จะเลือก JavaScript ได้เลยทันทีนะครับ ไม่ต้องคิดมากเลย หรือว่า back end นะครับ ก็คือจะเป็นสมองเบื้องหลังของเว็บไซต์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ตรงนี้เลือก JavaScript ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นมาดูนะครับ ถ้าเกิดทุกคนต้องการทำ mobile app เงี้ย อ่า ทุกคนต้องการใช้ โอ เอส อันไหนนะครับ ระหว่าง iOS กับ Android นะครับ ถ้า iOS ก็เลือก C ถ้า Android ก็ Java นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับ ถ้าเกิดว่า I want to work for big tech companies นะครับ ถ้าเกิดต้องการทำงานในบริษัทใหญ่ๆ อะไรเงี้ย เออ เป็นบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับ ก็นี่เลย Facebook นะครับ ก็จะใช้ Python นะครับ ถ้าเกิด Microsoft นะครับ ก็จะเลือก C Sharp นะครับ ถ้าเกิด Google นะครับ ก็เลือก Python นะครับ ถ้าเกิด Apple นะครับ ก็เลือก C นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ มาดู doesn't matter I just want เงิน <laughs> นะครับ คือไม่สำคัญหรอกนะครับ แค่อยากจะได้เงินนะ เขาก็แนะนำว่าเลือก Java เลยนะครับ อ่า ถ้าใครไม่ได้สนใจไม่ได้อะไร แค่ต้องการเงินก็เลือก Java ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเกิดต้องการทำงานในอ่าองค์กร corporate นะครับ What do you think about Microsoft นะครับอ่าคิดยังไงเกี่ยวกับ Microsoft นะครับ ถ้าแบบเป็นแฟนเลยเป็นแฟน Microsoft ก็ C Sharp ถ้าเกิดเฉยๆ ไม่อะไรมากก็ Java นะครับ แต่ถ้าเกิดรู้สึกแย่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ Java เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าเป็น mind map ที่ดีมากๆนะครับ ที่อยากจะพาทุกคนมาดูเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถตัดสินใจเลือกภาษาได้ คือตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าตัดสินใจเลือกซื้อของเลยนะ คือแบบบางคนแบบตัดสินใจยากมากนะครับ แต่ก็มาดูแล้วก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับทุกคนจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ จริงๆเนี่ย mind map นี้มันมีด้านล่างด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนแล้วกันนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะนะครับเนี่ยประมาณนี้นะฮะ เนี่ยเขาก็จะมีการเปรียบเทียบภาษาต่างๆ ด้วยว่าเออมันเหมือนตัวละครอะไรใน The Lord of the Rings นะครับ อะไรประมาณเนี้ย <laughs> นะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเลือกภาษาการเขียนโปรแกรมนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะได้ไอเดียอะไรดีๆนะครับ ได้แบบเออลองดูว่าเราเนี่ยเหมาะสมกับภาษาอะไร เราต้องการทำงานในตำแหน่งไหนอะไรเงี้ย คือไอเนี้ยคือส่วนสำคัญเลยนะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะทำงานอะไร อยากจะทำตำแหน่งไหนอะไรเงี้ย คือถ้าทุกคนรู้ตัวเนี่ยมันจะเลือกภาษาได้ง่ายมากนะครับ ดังนั้นก็อยากจะให้ไปพิจารณาตัวเองดูนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่อง PatiphanPhengpao Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ